สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่หน่วยนะคะ ในงวดของวันที่เก้านะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันพี่ๆนะคะ สูตรนี้ก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ พี่ๆก่อนไปรับชมก็ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ ส่วนท่านใดนะคะอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบหวยหุ้นนะคะ ก็เข้ามาเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะคะ ในกลุ่มนะคะ ก็จะมีหวยหุ้นนะคะ ลงให้ตั้งแต่รอบเช้าถึงรอบดึกเลยนะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ ท่านใดที่ แอด ไอ ดี ไลน์ มาแล้วอย่าลืมนะคะ ทักมาบอกนะคะ ว่าขอเข้ากลุ่มเนาะ เดี๋ยวน้องแอดจะดึงเข้านะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ พี่ๆสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นที่หกกับเจ็ดนะคะ เด่นที่หกกับเจ็ดนะคะ เมื่อวานนี้หกมานะคะ แต่เจ็ดเขาไม่มาเนาะเมื่อวานนะคะ เจ็ดไม่มานะคะหกมานะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่หก เด้งๆอีกแล้วนะคะ สูตรนี้เนาะสำหรับเมื่อวานนะคะ แนวทางที่เข้านะคะ พี่ๆวิ่งรูดนะคะ เข้าไปในที่ เข้าไปในที่หกหนึ่งกับหกศูนย์นะคะ พี่ๆวิ่งรูดเม็ดเดียวที่หกมาในรอบพิเศษบนล่างนะคะหกหนึ่งมาในคู่นี้นะคะ แล้วก็หกศูนย์นะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะหกหนึ่งกับหกศูนย์มาบนมาล่างนะคะ สูตรนี้นะคะ มาบนล่างสองวันแล้วนะคะ วันก่อนนะคะ ให้วิ่งรูดที่เจ็ดก็มานะคะ บนล่างเช่นกันนะคะ วันนี้มาหกหนึ่งกับหกศูนย์นะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ ส่วนตารางนะคะ เมื่อวานนี้ตารางนะคะ ตารางเข้า เอ่อ สามสองนะคะ สามสองนี่มาในนอยกิจนะคะ พี่ๆก็เข้าในคู่นี้นะคะ แล้วก็มาเข้า แปดเก้านะคะ แปดเก้าก็มาในตารางรอบปกตินะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ พี่ๆเนาะ สรุปแล้วนะคะ เมื่อวานนี้วิ่งรูดที่หกเด้งบนล่างนะคะ รอบพิเศษหกหนึ่งกับหกศูนย์นะคะ เดี๋ยวมารับชมของวันนี้ต่อนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้เด่นที่สองกับ ศูนย์นะคะ วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ วันนี้ ท่านใดชอบก็ค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ลองพิจารณาสองดูนะคะ ก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอดวิ่งรูดให้นะคะ สูตรนี้มาบนล่างสองวันแล้วนะคะ พี่ๆเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็ไม่ค่อยหลุดนะคะ ถือว่าเดินดีนะคะ พี่ๆ ถ้าชอบรูดชอบวิ่งก็แนะนำสูตรนี้เลยนะคะ สำหรับตารางนะคะ จับคู่จับวินได้นะคะ มีศูนย์มีสองมีหกมีสามมีห้านะคะ แล้วก็มีเก้านะคะ เด่นที่ศูนย์กับสองนะคะ จับคู่จับวินได้นะคะ ในตารางศูนย์นี้ชอบศูนย์สอง ศูนย์เก้า ศูนย์สามนะคะ ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์สี่นะคะ ท่านใดชอบก็ลองพิจารณาดูนะคะ ขอให้ทุกท่านปังๆนะคะสำหรับหวยฮานอยวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ